เกมในรอบตัดเชือกของศึกวอลเลย์บอล เอ วี ซี Beach Tour สมิหลาโอเพ่นครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ มีนักตบชายหาดของไทยมาถึงรอบตัดเชือก สี่ ทีมสุดท้าย ได้ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิง เริ่มจากประเภททีมชายนะครับ ไทยหนึ่งที่ประกอบด้วยยูพิทักษ์ทิพย์จันทร์นะครับ กัปตันปรวิทย์เตาวะโตในชุดสีแดงเจอกับอินโดนีเซียหนึ่งก็คือดานังซิยาปรีบาดี้กับทางด้านของกีลังรามาดานนะครับ ปรากฏว่าเกมนี้ลุยกันสนุกนะครับ แต่ว่าทีมไทยมาดีในช่วงท้ายเซตนะครับ ไล่ขึ้นบุกทำคะแนน ซึ่งลูกแมตช์พอยต์อินโดนีเซียก็กดดันครับ จนตีออกไปเองทำให้ทีมไทยชนะไป สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก และก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ผ่านเข้าชิงชนะเลิศเจอกับทีมจีนหนึ่งนะครับ ก็คือฮาลิเซอร์เจียงกับบูเจียบูจีซินนะครับ ในวันนี้เวลาบ่ายสามโมงเย็นนะครับ อ่าส่วนในประเภททีมหญิงทีมไทยหนึ่งที่ประกอบด้วยรำไพพฤกษ์นุ่มวงกับธาราวดีณราพรพัฒน์ในชุดสีเขียวนะครับ ลงเล่นในรอบตัดเชือกเจอทีมจีนสองที่ประกอบด้วยหวังฟานกับต้งเจียนะครับ คือหวังฟานหมายเลขสองของจีนเนี่ยเคยจบอันดับที่เก้าในโอลิมปิกเกมผลล่าสุดนะครับ ทีมสาวไทยก็สู้เต็มที่ครับ แต่ต้านทานความแข็งแกร่งของสาวจีนไม่ไหว ก็แพ้ไป สอง เซตรวด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด แต่ยังได้ชิงอันดับที่สามนะครับจากเซอริซินโตโก แล้วก็มาจาเบลลาวะจากวานูฮาตูนะครับ ในวันนี้นะครับเวลาบ่ายโมง ส่วนคู่ของจีนไปเจอคู่ของญี่ปุ่นในรอบชิงนะครับ คู่ของญี่ปุ่นก็คือฮาเซกาวะอากิโอะและก็ซากางูจิยูริกะนะครับ การเข้าชิงของทีมไทยหนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน
ครับ
ก่อนลุยซีเกมนะครับเชื่อหรือไม่ว่าวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ
อืม อืม
ทีมชายนะครับ แข่งซีเกมมา เจ็ด ครั้ง
อืม
อินโดนีเซียคว้าเหรียญทองทั้งหมด เจ็ด ครั้งเลย
โอ
โอ้โฮ
้
และเราคว้าเหรียญเงินก็คือรองแชมป์สามครั้ง
เหมา ครับ อืม
สลับกันบ้าง เจ็ด ครั้งของทีมหญิง
อืม
ทีมหญิงของไทยคว้าเหรียญทองทั้งหมด เจ็ด ครั้งเลย และอินโดนีเซียคว้ารองแชมป์
อืม
สี่ ครั้ง ก็สลับกันอยู่
อืม
สอง ประเทศเนี่ย
ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเราอาจจะก้าวข้ามไปถึงระดับเอเชียได้รายการนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญเหมือนกัน
ครับ อืมก็
นะครับ